สวัสดีค่ะ ใน Channel Talk-ka-pang นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงศีลข้อที่สี่ที่เมื่อคลิปก่อนๆนะคะ ได้ได้มีเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าจะอธิบายเกี่ยวกับผลของการรักษาศีลข้อที่สี่ให้ได้รู้กันนะคะ ศีลข้อที่สี่มีความสำคัญอย่างไร ในกุศลธรรมบทสิบนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สิบอย่าง แป้งก็จะเล่าให้ฟังก็จะมีกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสามนะคะ เราจะพูดถึงวจีกรรมสี่กันก่อน เพราะว่าวจีกรรมสี่เนี่ยก็จะอยู่ใน เอ่อ ใน ในข้อมุสานั่นแหละนะคะ จะดู เราจะอ่านอันนี้ เอ่อ แป้งกำลังอ่านจากวิกิพีเดียนะคะ เขาบอกว่ากุศลธรรมบทสิบเนี่ยก็จะโดยเฉพาะ เอ่อ ประพฤติดี การประพฤติดีด้วยวาจามีสี่ประเภทนะคะ การประพฤติดีด้วยวาจา เอ่อ วจีกรรมสี่ก็จะแบ่งเป็นข้อแรก คือให้กล่าวแต่วาจาถ้อยคำที่สัตย์ที่จริง ให้เว้นจากวาจาที่เท็จไม่จริงเสีย ตรงกับบาลีที่ว่า มุสาวาทาเวรมณี ข้อสอง ให้กล่าวแต่วาจาถ้อยคำอันเป็นสมานประสานสามัคคี ให้ทำดีต่อกัน ให้เว้นวาจาส่อเสียด ยุยงเสีย ตรงกับภาษาบาลีที่ว่า ปิสุนายาวาจาเวรมณี ข้อสาม ให้กล่าวแต่วาจาถ้อยคำอันอ่อนโยน ให้เกิดความยินดีแก่ผู้ฟัง ให้งดเว้นวาจาที่หยาบคายขึ้นกูขึ้นมึง บริภาษตัดพ้อหยาบคาย ให้ผู้ฟังได้รับความเดือดร้อนเสีย ตรงกับภาษาบาลีที่ว่า พรุสุสายะวาจายะเวรมณี ข้อที่สี่ คือให้กล่าวแต่วาจาถ้อยคำที่เป็นไปด้วยประโยชน์ ให้เว้นวาจาที่เหลวไหล คือพูดเล่นหาประโยชน์มิได้เสีย ตรงกับภาษาบาลีที่ว่า สมุ ดิฉันอ่านภาษาบาลีไม่ออกขอโทษ จริงๆนะไม่อยากอ่านเลยเดี๋ยวผิด ก็เอาเป็นว่ามีอยู่สี่อย่าง ก็คือข้อแรกสรุปด้วยภาษาของดิฉันเองนะ ข้อแรกก็คือกล่าวแต่คำจริง อ่า ตัดคำที่ไม่จริงออก สอง ให้กล่าววาจาถ้อยคำที่ทำให้คนอื่นมีความสมานสามัคคีกัน ไม่ได้ยุยงให้ใครแตกความสามัคคี ข้อสาม กล่าววาจาถ้อยคำอันอ่อนโยน ให้เกิดความยินดีไม่ได้ขึ้นกูขึ้นมึง ไม่พูดคำหยาบคายพูดพ้อให้ผู้ฟังเดือดร้อนเสียหาย ข้อสี่ พูดแต่วาจาถ้อยคำที่เป็นไปด้วยประโยชน์ ให้เว้นจากวาจาที่เหลวไหล คือพูดเล่นหาประโยชน์ไม่ได้เนี่ยให้เว้นนะคะ อันนี้คือกุศลธรรมบทสิบ ที่ในพระพุทธศาสนาได้เล่าไว้ ทีนี้กุศลธรรมบทสิบเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรเรากลับเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ศีลข้อสี่นะ แต่เราจะพูดถึงกุศลธรรมบทสิบก่อนดิฉันเคยอ่านในหนังสือ เอ่อ ภพภูมิอะค่ะเหมือนเคยแชร์เข้าไปในช anel นี้แล้วนะคะเดี๋ยวเอาลิงก์ให้อยู่ด้านล่างนะคะในภพภูมินี้เขาจะบอกว่าการอ่ะถ้าถ้าจะเป็นเกิดใน เอ่อสุคติภูมิก็จะต้องเป็นผู้ที่ รักษาเอ่อ กุศลบทสิบ ทีนี้กุศลบทสิบก็คือจะมีอย่างที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วซึ่งซึ่งในกลุ่มนั้นก็จะมี วาจา นะคะ อืม วจีกรรมมีวจีกรรมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบังเอิญว่าวจีกรรมนี้ก็อยู่ในศีลข้อที่สี่ของเรา เอ่อจากประสบการณ์ของการรักษาศีลข้อที่สี่นะคะถ้าเราอยู่ที่บ้านและเราไม่ได้พบปะผู้คนเนี่ยจริงๆแม่บ้านหลายคนนะคะหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้านหรือแม้กระทั่งเด็กๆเนี่ยถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเราก็เออลองเล่าเขาฟังว่าเนี่ยเรากำลังทำเอ่อเรากำลังรักษาศีลข้อที่สี่อยู่นะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ร่วมอนุโมทนากันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยากถ้าเกิดเราอยู่ในครอบครัวนะคะแล้วก็เราก็มีการสั่งสอนภายในครอบครัวให้เอ่อรู้จักข้อดีของการรักษาศีลข้อนี้นะคะในประสบการณ์เนี่ยก็คือจะมีพี่คนหนึ่ง พี่คนนี้นะคะอันนี้อันนี้เคยเคยเอ่อเอ่อไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ พี่คนนี้ท่านเป็นผู้ที่เป็นคนประพฤติดีนะคะประพฤติดีแหละและท่านก็เป็นคนที่ พูดจาน่าเชื่อถือ ด้วยความที่ดูเป็นผู้ใหญ่ดูน่าเชื่อถือมากๆนะคะอยู่มาวันหนึ่ง ด้วย การคนเรานะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อเข้าไปอยู่ในหมู่หมู่ ในสังคมสังคมแบบหนึ่ง ทีนี้พี่คนนี้เขาก็ลองเล่นๆเขาเป็นคนตลกเขาเลยพูดเล่นไปเรื่อยๆทีนี้จากคนที่น่าเชื่อถือนะคะความน่าเชื่อถือก็จะลดลงไป อย่างเงี้ยค่ะเมื่อความน่าเชื่อถือลดลงไปก็จะทำให้ มีผลเสียต่างๆมากมายคำพูดของเขากลายเป็นคำไม่น่าเชื่อจากที่เคยน่าเชื่อมาก่อนซึ่งบางครั้งมันทำให้น่าเสียดายนะคะเพราะว่าถ้าคนไม่รู้จักเขาก่อนหน้านี้ แล้วมารู้จักเขาหลังจากที่เขาเริ่มวนเวียนอยู่ในวงกลมของมุสาวาทแล้วเนี่ย ความน่าเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่น่าไม่น่าคบเลยทีเดียวแต่จริงๆแล้วคำพูดของเขาถ้าเกิดคุณฟังดีๆจะมีสอดแทรกแง่คิดที่ดีอยู่แต่เขาจะปนกับคำพูดเล่นนะคะเราต้องจับประเด็นสิ่งที่ดีออกมาได้อย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เข้าใจว่าเออมุสาวาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดูอันตรายอะ ถ้าเรามัวแต่ส่อเสียดนะ หรือเราพูดจาอะไรบางอย่างเข้าไปมันจะออกที่หน้าเราเลย เช่นนะคะ เช่น ถ้าเกิดเราจะกระแนะกระแหนใครสักคน หน้าของเราก็จะไปทางด้านทิศทางนั้นนะ โดยไม่รู้ตัว เมื่อเราพูดบางอย่างออกไปใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราต้องพูดบางอย่างกระแนะกระแหนเหน็บแนมคนอื่น คนแรกที่จะได้รับคำเหน็บแนมเหน็บแนมนั้นก็คือตัวเรานะ เราจะต้องกลั่นแนวคิดด้านลบออกมา energy ด้านลบออกมาปั๊บ หน้าเราจะไปเลย หน้าเราจะออกไปในแนวแบบ เหน็บอ่ะ คุณคุณอยากให้คุณลองสังเกตคนอื่นที่เวลาเขาเหน็บแนมคุณอ่ะ ลองสังเกตเขานะ เวลาใครก็ตามเหน็บแนมเราอ่ะ หน้าเขาจะไปเลยนะ แล้วหน้าเนี้ยค่ะ ก็จะกลายเมื่อเมื่อคนคนนั้นมีการเหน็บแนมหรือพูดส่อเสียด พูดยุยงบ่อยๆ หน้าเนี้ยก็จะติดไปตลอด กลายเป็นว่าหน้าตาดีๆเนี่ย กลายเป็นคนที่ดูแล้วหุยน่ากลัวไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากคบอะไรเงี้ย ก็มีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำเวลาที่เราพูดจาบางอย่างออกไป คนที่จะกระทบคนแรกไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามที่เรากำลังพูดด้วยนะคะ คือตัวเราเอง บางครั้งเราพูดเล่นนะคะ พูดเล่นดูเหมือนแบบไม่จริงจัง เราจะเป็นผู้รู้ตัวเราเองว่าเราเนี่ยพูดไม่จริง เมื่อเราเริ่มจากการพูดไม่จริงแค่เรื่องเล็กน้อย การพูดไม่จริงในเรื่องใหญ่ๆก็จะเกิดขึ้นได้ง่าย เมื่อไรก็ตามที่เราเริ่มที่จะรักษาศีลโดยการอาราธนาศีลและความเข้าใจผลดีผลเสียของการไม่รักษาศีลเนี่ย เห็นนะ ผลดีสิ ศีลนะรักษาแล้วจะดี ผลเสียของการไม่รักษาศีลเนี่ยก็คือหนึ่งหน้าตาคุณจะไปในทิศทางนั้นเลย เช่น ถ้าคุณพูดมุสาบ่อยๆ คนมองหน้าคุณปั๊บอุ๊ย ดีเจคนนี้ต้องโกหกอีกแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยอะไรเงี้ย บางคนก็เป็นเป็นคนที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเสียงจะไพเราะนะคะ ถ้าคนที่พูดจาในแง่ของสิ่งที่ดีเนี่ย ความรู้สึกที่ออกมาจากใจ ก็จะมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่า และทำให้ผู้ฟังรู้สึกดีมากกว่า กับคนที่ไม่ได้พูดออกมาจากใจนะคะ บางคนเสียง คือดิฉันเคยฟังหนังสือเสียงเล่มหนึ่งนะคะ ของคุณโจโฉอะค่ะ ที่เขาอ่านจากเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวของคุณดังตฤณน่ะ เขาจะมีเล่าเรื่องราวดิฉันจำไม่ได้ว่าเล่มอะไร เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เอาเสียงไปธรรมทาน แล้วก็เอาเสียงไปธรรมทานเขาเขาอันนี้ที่จับใจความได้ประมาณว่า เอาเสียงไปธรรมทานแล้วเนี่ยการพูดออกไป หรือการพูดโดยที่พูดบางอย่างออกไปจากใจของตัวเองอ่ะจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกได้ แล้วทำให้ดูอ่อนโยนไปเลยอ่ะทำให้แบบเหมือนดูอ่อนโยนแล้วก็ ไม่รู้สิทำให้เสียงไพเราะกังวาน อย่างเงี้ย คือมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราพูดในสิ่งที่ดีอยู่เสมอนะคะ อันนี้คือฝากไว้แล้วกันนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปรีโหลดท้ายๆนิดนึงนะคะ ก็จะดูดูว่าแป้งเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็จะตั้งใจอัดคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ฝากผลงาน นะคะ ทั้งในเว็บไซต์นะคะ ทรงรัต ดอท วิกซ์ ดอท คอม นะคะ ก็คือแป้งใช้ในในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ บทความที่แป้งได้เขียนเกี่ยวกับธรรมะนะคะ โดยมุมมองของคนรุ่นใหม่ แล้วก็การเอาไปใช้ง่ายๆ บางอย่างเรามองว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ แต่จริงๆแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย คือ เข้าใจธรรมะอยู่แล้วแหละ แล้วก็ปฏิบัติได้ เออ ได้ดีโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน แป้งเชื่ออย่างนั้นนะคะ ยังไงก็ฝาก Channel และฝากเว็บไซต์ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะที่เปิดเข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ